ประกันชีวิตลดหย่อนภาษี สองห้าหกเจ็ด ประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะคะ สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดตามจริงไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวแบบประกันตลอดชีพ ชื่อว่า เอ ไอ เอ ยี่สิบ Pay Life Plus คุ้มครองแบบไหนบ้าง ยกตัวอย่างเพศหญิงอายุ สามสิบ ปีค่ะ ซื้อเบี้ยประกัน หนึ่งแสน บาท
ซึ่งจะได้รับผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตทุนชีวิตอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกสาม
ซึ่งเราจะจ่ายเบี้ยทั้งหมด ยี่สิบ ปี พอครบ ยี่สิบ ปีแล้วก็จะมีความคุ้มครองต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ โดยตลอดระยะเวลาที่จ่ายเบี้ยนะคะ ก็จะสามารถลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงในปีที่จ่ายเบี้ยค่ะ ซึ่งความคุ้มครองตรงนี้จะจ่ายกรณีที่เสียชีวิตเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเสียชีวิตจากโรคทั่วไปหรืออุบัติเหตุก็จ่ายทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งแบบประกันนี้สามารถเลือกจ่ายได้ตั้งแต่ สิบ ปี สิบห้า ปี หรือว่า ยี่สิบ ปีนะคะ สามารถปรับและออกแบบให้เข้ากับตัวเองได้นะคะ โดยสามารถเลือกทุนประกันชีวิตที่ต้องการ หรือว่าเลือกเบี้ยประกันชีวิตที่สามารถจ่ายได้ตามงบประมาณของเราค่ะ สนใจปรึกษาวางแผนภาษีหรือว่าสอบถามเบี้ยประกันก็ทักมาได้เลยนะคะ